เมื่อวานนี้คลิปไปเต้นกับครูที่ โรงเรียนสอนเต้นอ่ะคนดูเป็นล้าน เขาบอกว่า ชอบบอสบิ๊กแบบ พาไปเรียนเต้น ผมอยู่บ้านครับ บ้านหลายหลังพี่น้อง คำแพง
แล้วไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านคนรอคนรออุ้ยดีใจห้าจะแตกดิคอยพี่ต้องดีใจ สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงไม่เปิดกล้องเลยอ่ะคำแพง
เวลาเปิดกล้องก่อน ลาเปิดกล้องโอ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยคนหล่อต้องคู่กับคนสวยมันถูกต้องอยู่แล้วพี่ใบหลบไปค่ะ
สวัสดีจ้า เธอ
สวัสดีค่ะ
ว่าใบเฟิร์นเหมาะกับเพื่อนฟิแลนด์ไหม
พี่ใบเฟิร์นไม่เหมาะค่ะคำแพงเหมาะกว่า
เอา แม่ลิงกันบอก
พี่เฟิร์น ชั่วโมงนี้ให้พี่เฟิร์นหลบไปก่อนให้คำแพงดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
แต่แบบว่าพี่เฟิร์นแกแบบโสดนะ
โอ้ยพี่เฟิร์นโสดก็ช่างเขาค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โสดหนูก็พร้อมจะโสดเหมือนกันค่ะ
เพิ่งไปจดทะเบียนมา
ไหนบอกว่าเธอไปจดทะเบียนสมรสมา
เดี๋ยวหนูหย่าเลย
ไม่จ่ายเหรอลูก
หนู
ลูกขนาดอายุเท่าไหร่แม่เกิด ก่อนฉันตี
คอยเกิดก้อนเจ้า
มาตาไปลูกเสียใจแล้ว
อุ้ยไปที่โทษหนูทายรูปกันนะวะ
ไม่กล้าเป่ามาก็ได้เดี๋ยวผมติดแกะอะไร
โอ้ยหนูเสียวไปอ่างหมู่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ก็นะวะ
เจ้าอายุเท่าไหร่ยาย
98ครับ
เว้ยเจ้าเขาว่าฉันแล้ว
เอาเพราะเป็นหยังยานเด้ยานตีว่าเอื้อยนี่เถ่าจะไม่ค่อยฟัง โอ้รอครับ
มีอย่างดอกมันนี่ฉันมาฉันจะมาไล่ขายน้ำหอมถ้าเห็นเธอฉันจะดึงเขาก่อนฉันไม่เคยว่าน้ำเธอเสียดอก
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆ
ผู้ใดกินตัวไม่ค่อยหอมกับอ่านหอมไปสีเด้อ
โอ้ยจะมัน ใช่แล้วครับแค่เห็นหนาซื่อๆก็รู้แล้วว่าหอมเพราะฉะนั้นแล้วขายเลยครับได้ขายแน่นอน
ขายสร้อยไข่แน่
ขายซอยบอกครับโอ้ยก็ดีแท้
ขายสร้อยไข่แน่ใหญ่เร็วๆ
อุ้ย
ข่อยสิ
โอ้ยสิมาขายซอยหย่อนเอิญเอี้ยนี่ละ
ข่อยสิแบบว่าไปตอบแทนเจ้ายางสะสม
ก็สิมาขายซอยหย่อนเอิญเอี้ยนี่ละเอาไหมในบ่เอื้อยดอกท่ามทาเป็นเด็กหน่อยก็ได้
ขายซอยไอ้นั่นล่ะ
อุ้ยจ้าอาย
อีหล่าคำแพง
อุ้ยบอก จ้าอายน้ำหอมอายคือสมัดีแท้
ขายน้ำหอมซอยไอ้แน่มาไอ้จะขึ้นโปรราคาเด้อ
น้ำหอมอายสมัดูดีอายน้ำหอมอายเอาไปกดถือหยังมาที่นี่
ขายน้ำหอมซอยไอ้แน่มาไอ้จะขึ้นโปรราคาเด้อ
น้ำหอมอายสมัดูดีอายน้ำหอมอาย
ไอเสียงมันคือย้อนสอนลาบัดนี้
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวลาขึ้นไหมเดี๋ยวลาขึ้นไหม
เสียงที่ย้อนสอน
เดี๋ยวลาขึ้นไหม
สอนลาบัดนี้
เดี๋ยวลาขึ้นไหมเอาไหมเดี๋ยวลา
มีมันเนี่ยเสียงย้อนสอน เอาไปเลยที น้ำหอม แจ่มใส มีสองกลิ่นนะครับกลิ่น Amber Maiden อันนี้กลิ่นผู้หญิงละมุนนีเจ้าหญิงขุนมุนนายอันนี้คริสตัลลูนสีฟ้า สีฟ้านี่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า อาคาแพงกดตัวไหม สีฟ้าเหมาะสำหรับคนแบบว่าบ่อยากอาบน้ำตัวนี้ฉีดแล้วเท่ผู้หญิงก็เท่ผู้ชายก็เท่เปิดตัวมาราคา390 บาทเนาะ น้ำหอมขวดละ390 บาทซื้อวันนี้นะ189 บาท189 บาทพี่น้อง189 บาทใครจะรับกดตะกร้าเลย สีชมพูเหมาะสำหรับคนที่อยากหวานผู้หญิงอยากหวานสีฟ้าผู้หญิงอยากเท่อยากออกแนวแบบคูลสดใสขี้เล่น สองกลิ่นนี้หญิงชายใช้ได้ตะกร้าขึ้นเลย
ขึ้นแล้วครับ
189 บาท
ซื้อสองขวดได้อันนี้
ซื้อ2ขวดได้กำไรมงคลปีเสียจากวัดแชกงหมิว ถ้าซื้อ2ขวดคู่กันเนาะ189 บาทพี่189 บาท189คำแพงไปแล้วบอก ใครน้ำหอมก็ได้กดออกเลยบอก
ตอนนี้มีแต่คนได้160
บอกค่ะบอกแกว่าได้เท่าไหร่ พี่น้องได้เจ้าบาทกับโกโรเดอร์ เขาเกี่ยวน้องปังหาก่อน หอมมากอันนี้หอมละมุนมาก หอมละมุนนีมาก ผมเชียร์สีชมพูกับสีฟ้านะผมเชียร์2อันเลย
ได้แค่100คนนะครับคูปองรอบแรก
คูปอง100คนรอบแรกครับพี่ คูปอง100คนรอบแรก คูปอง100คนรอบแรกครับผม คำแม่งไง คูปอง100คนรอบแรก ใส่คำแพง เหม็นมะแน่
โอ้ยเมื่อกี้ตื่นเต้นเมื่อกี้ตื่นเต้นไปกดถึงอีหยังกับบ่รู้
สองขวด นี่เด้อเอื่อยคำแพงน้องลามันคือเอื่อยหรือสิน้องวะ
บ่แม่นเอี้ยบ่แม่นเอี้ยน้องคำแพงน้องคำแพงอีหล่า
ขายของเขาจะ20 นาทีเนี่ย
ได้ครับเอาคือโดนแต่ว่า
<laughs> ไปไหนก็ได้แต่ว่าหยอก สีฟ้าได้
อีหล่าค่ะเอาน้ำ
สีฟ้านี่
เลย
ปกตินี่ไล่สดเนี่ยขาย390แต่ว่าคำแพงมากนี่คนสวยมากนี่เหลือ100 กว่าบาท น้ำหอมอันนี้นะบอกเลยนะหอมติดทนนาน10 ชั่วโมง20 ชั่วโมง หอมเบิดมือสีเส้นบางไหนหอมตลอด
เลิศแท้อ้ายกินข้าวเลยเดี๋ยวอีหล่าสิเว้าขายให้อ้ายเองก็ได้
ไอ้เป็นพี่เตอร์เนี่ยล่ะไอ้บอกเลยว่าไอ้บอกความจริงคือมันหอมอีหลี
โอเคครับ
กินมันเนี่ย กินน้ำหอมนี่ คือบางคนนี่แบบ ตกใจเลยว่าเอ้ามันกลิ่นเหมือนของแบบขวดละ7-8 พันเลยแต่ไม่ใช่นะอันนี้คือน้ำหอมหัวเชื้อนำเข้าจากเมืองนอก
เลิศดูดีมันอายเลยเพราะน่าเสื้อราคา160สิรอป่านนี้เอาว่าแม่นสิหอมป่านนี้เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเขามาในไลฟ์สดนี่160 บาทค่ะที่รักคำแพงค่ะผู้ใดอยากกดกดเลยค่ะบ่ต้องกดเพราะว่าความรอบ่ต้องไปเบิ่งค่ะที่รัก
คำแพงได้จักบาทนั่น
อีหยังก็อ้าย
คำแพงได้แต่ราคาจักบาท
ลาได้160เอาคือถือแท้ เอาคือถือแท้นี่
คือกันเนาะหน้างามมาเหยียบมาเยือนช่องเนาะ
อุ้ย ปกติถ้าเกิดว่าขวดใหญ่ๆจังสี่300พุ่นนี่อาย
390เลยแหละ
นั่นแล้วเป็นหยังมันนี่ก็ถือแท้โปคนรอน้ำหอมหล่อมากถูกต้องค่ะน้ำหอมหล่อมาก อุ้ยป้าหนาคือ
ผู้ใดเอาหมากเนี่ยมาติดผู้ใดเอาหมากอย่างติดทั้งหัวนั่น
กิบลากิบลากิบกิบกิบ กิบ โอ้ยที่รักขาวันนี้เข้ามาแล้ว FC คำแพงอยู่ไหนเฮเข้ามาเร็วเร็วมาซื้อน้ำหอมเนี่ยเร็วน้ำหอมหล่อมากน้ำหอมดูดีมากค่ะ
คือซอยแน่สิหาเงินไปแต่งเมีย
เมียใส่
ฮะ
เมียใส่
เมียเนี่ยอนาคตแหมแต่ว่าบ้านท่านพอแต่ว่าหักหาไว้ก่อนสินะหาเงินไปถามใช่ไหม
เดี๋ยวต้องหาช่วยแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะเผื่อเป็นเราเดี๋ยวหนูหาช่วยก่อนเผื่อเป็นหนูก็ไม่แน่เพราะฉะนั้นแล้วสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะน้ำหอมคำแพงจ๋าผู้ใดได้189ก็ถือว่าคุ้มอยู่เด้อสิบอกไว้ให้ปกติโอ้ยราคานี่390พุ่นนะจ้าดูดีแบบนี้ดิ
น้ำหอมอันนี้คือแบรนด์แจ่มใส
ค่ะโอ้ยแจ่มใสเหมือนหนูเลยชื่อเหมือนหนูเลย
และมีสองกลิ่น สีฟ้านี่ Amber Maiden ใครอยากหวานอยากละมุน อยากเป็นแบบ feel เจ้าคุณหนู
เหมือนหนูเลย
ฉีดปุ๊บผิวขาวดังฝรั่งเมืองอังกฤษ สีฟ้าใครที่ไม่ชอบอาบน้ำ ทำตัวเหมือนไม่อาบน้ำแต่ว่าอยากสดใสอันนี้ฉีดแล้วเหมือนอาบน้ำวันละ100
ไม่ใช่หนู
รอบเลย
น่าจะไม่ใช่หนูนะเพราะว่าถ้าสีฟ้าไม่เหมาะกับหนูแล้วเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะเป็นสีชมพูมากกว่าที่เหมาะกับหนูค่ะพี่บิ๊กโอเคค่ะ
โอเค งั้นน้องคำแพงเหมาะสีชมพูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสวยน่ารักหวานแล้วก็ดูแพง luxury เลิศมากคำแพงทนายมาใครคะ ทนายไหนคะ ทนายไหน <laughs> พี่ทนายไหนอะคะ
พี่ธนวยพี่ธนวย
อ๋อพี่ ไม่รู้จักเลย <laughs> ไม่รู้จักเลยตอนนี้เดี๋ยวลงไลฟ์ค่อยรู้จักกัน <laughs> โอ้ยชอบมากเลยค่ะเป็น FC พี่บิ๊กอยู่นะคะ บอกวันนั้นนะอยากไปมากเลยแต่ว่าเสียงไม่มีอ่ะอยากไปร้องเพลงหอยใจบั้งไฟแสนมากเลยค่ะ เชิญหนูไปอีกหน่อยนะคะ
ได้ชื่อแน่นอน
ถ้าหนูขอ100,000เนี่ยได้ไหมคะ
เอาเงินเหรอครับ
ครับ
มันถูกไปนะ
มันถูกไปเหรอคะ เท่าไหร่ดีคะ ถ้าหน้าตาดีๆแบบหนูเนี่ยปกติเขาคิดเท่าไหร่คะ
2,500
เออ ไม่ไปแล้วค่ะไม่ไปแล้ว
เปลี่ยนใจเร็วจัง
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วก็ได้ค่ะ
อยากไปลองขายของให้ดูซิว่าจะขายได้ไหม
ที่รักค่ะวันนี้ที่รักเข้ามาแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยมีเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นตัวนี้เป็นน้ำหอม perfume หรือว่าเป็นน้ำหอมแจ่มใสชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าแจ่มใสเหมือนเราอ้าวกดอย่างนี้หรือว่าเป็นน้ำหอมแจ่มใสชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าแจ่มใสเหมือนเราอ้าวกดอย่างนี้หรือว่าเป็นน้ำหอมแจ่มใสชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าแจ่มใสเหมือนเราอ้าวกดอย่างนี้หรือว่าเป็นน้ำหอมแจ่มใสชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าแจ่มใสเหมือนเรา
นี้เป็นน้ำหอม perfume นี้เป็นน้ำหอม perfume
น้องเขาไม่ค่อยเต็มบาทสิพี่น้อง น้องเขาล่วงเตี่ย189 บาท189 189 บาทครับผมกดเลยครับจาก390 บาทนะ หอมติดกลิ่นทนนานกลิ่นติดทนนานตัวเนี้ย ผมเป็นพรีเซนเตอร์เองนะครับผมน้ำหอมแบรนด์เนี้ย บอกเลยว่าใครฉีดแล้วติดใจแน่นอน สีชมพูเนี่ยกลิ่นมันเนี่ยถ้าเกิด spoil กลิ่นเนาะกลิ่นนางเป็นหอมแบบผลไม้นิดๆมีปลายหอมผลไม้ หอม fruity มีความเป็นเจ้าคุณหนู มีความเป็น เขาเรียกว่า luxury ถ้าสีฟ้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า อยากสดใสอยากเท่อยากไปเดินป่า อยากไปเดินป่าอยากไปเดินห้างอยากไปแบบสถานที่ต่างๆได้เลยตัวนี้นะครับผมอันนี้ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้สองกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กไม่แยกเพศคือใช้ได้หมดเลยถ้าผู้ชายบางคนชอบกลิ่นนี้เพราะมันจะเป็นละมุนนิดนึงเป็นคนเรียบร้อยถ้าผู้ชายแมนๆฉีดปุ๊บเรียบร้อยเลย เป็นคนเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดผู้หญิงฉีดอันนี้ปุ๊บจะดูแบบเป็นเท่ๆนิดนึงสองขวดนี้ขวดละ189 บาทครับ ขวดละ189 บาทจ้ะพี่ ขวดละ189 บาทกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยครับ นมแก้วแรกหมดแล้ว กดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยครับผมน้ำหอมแบรนด์แจ่มใสกลิ่นคริสตัลลูนและกลิ่น Amber Maiden สองกลิ่นนี้ถ้าเกิดฉีด mix กันเนาะ ถ้ากลิ่นเนี้ย mix กันนะบอกเลยว่าเลิศ1 2 3 4 5จบเลย นางจะแบบ หอมแบบ หอมฟุ้งในบ้านเลยอ่ะ ขวดหนึ่งใหญ่นะ30 ml 30 มิลลิลิตร ขวดหนึ่งใหญ่พี่น้อง30 มิลลิลิตรลองมาฉีดเบิ้ง กลิ่นเนี้ยคนแก่ไม่เวียนหัว ฉีดแล้วไม่เวียนหัว ฉีดแล้วไม่วิงเวียนศีรษะ ฉีดแล้วบ่วิงเวียนศีรษะพี่น้องไม่คล้ายจะเป็นลม ปิ่นอยู่อาหาร3,000ลมอยู่ ใครจะแกนจันตีบอก
อะไรนะ
ตีใจบอก
พิมมาดาจ้ะ33ฟอร์ม
ถ้ากับบุ๊บนี่แหละไม่ได้ไปแต่ใส่บุ๊บนี่แหละ คนสูงวัยใช้ติดใจมากบวินหัวไม่ฉุน189 บาท189 บาทสั่งแล้วไม่ฉุนนะไม่มีเวียนศีรษะ ไม่เวียนหัว ใช้ดีมาก ไส้ดีมากพี่น้อง ผมจะลองใช้ดูว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์เองแล้วกลิ่นแต่ละกลิ่นนะคือหอมติดทนนาน ถ้าอยากรู้เรื่องกลิ่นถามผมเลยครับผมอยากรู้เรื่องกลิ่นไหนถามผมเลยผมจะบอกว่ามันเลิศมากจริง อยากรู้เรื่องกลิ่นถามผมเลยว่ามันเป็นยังไง ชมพูเนี่ย ถ้าเป็นกลิ่นมันจะเป็น spoil feel แบบว่า หอมลึก ไม่เลี่ยน ไม่หวานมากแต่จะเป็นแบบหวานเจ้าคุณหนูเบาๆ แล้วก็สีฟ้า เป็น คริสตัลลูน มีความแบบสดใสเหมือนอาบน้ำ เหมือนลุกขึ้นมาจากสระว่ายน้ำ เหมือนลุกขึ้นมาจากสระว่ายน้ำเหมือนแบบ เล่นทะเลแล้วสดใส ฉีดไปเที่ยวห่างได้ ไปวัดได้ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่สถานที่ราชการได้ ถ้าเป็นสีชมพู เน้นแบบไปปาร์ตี้ ไปคาเฟ่ ไปหาแฟน ไปนัดเดท ชมพูถ้าคู่กันคือจบฉีดคู่กันเป็นแบบ อภินิหารความ พร้อมความอะไรความเพียบพร้อม ความเพียบพร้อมอยู่นี่จบเลยพี่น้อง ความเพียบพร้อมอยู่งั้นจบเลย
ครับ
สวัสดีครับน้องบิ๊กสวัสดีครับ รีบซื้อเลยนะครับผมสินค้ามีจำกัดได้พี่น้องเด้อ สองกลิ่นนี้เลิศมาก ผมเป็นคนเลือกกลิ่นเอง ตอนเขาบอกว่าจะให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ ผมก็ลองฉีดเบิ่งก่อนมันสิหอมบ่วะ ปรากฏว่าฉีดหนึ่งครั้งอ่ะ8 โมงเช้าอ่ะ แล้วอีกครั้งหนึ่งตอนเที่ยงคืนกลิ่นยังติดตัวเต็มเลย กลิ่นติดตัวเต็มเลย สีฟ้าก็คือแบรนด์เนี้ยเขามีหลายกลิ่นแต่ว่าเขาเปิดตัวมาสองกลิ่นละสีเหลืองมาอย่างวะ
ยัง
สีเหลืองเราเปิดตัวเนาะ สองกลิ่นเนี้ย คือมันเลิศมากนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้อยากให้ลองสัมผัสดูสักครั้งว่าการที่เราใช้น้ำหอมที่มันแบบ ราคาถูกแต่กลิ่นติดทนนานเจ้าเคยใช้น้ำหอมถือกันบ่ ขวดนึงเท่าไหร่นะอะไรร้อยหรอเป็นแท่งนะ
น้ำหอมซีซี
น้ำหอมอยู่อันตลาดไหม
100 กว่าบาทครับ
100 กว่าบาท
ฉีดปินวินหัวแฮง
อันขวดเป็นหลอดไหม เป็นหลอดนี้ไหม100 กว่าบาท แต่อันนี้เป็นขวดแก้วเด้ ขวดแก้วนะนี่ อันนี้ขวดแก้วนะนี่ อันนี้ขวดแก้ว ขวดแก้วนะครับ แล้ว พรีเมียมหมดเลยดู หรูหราขวดหรูหรา พกขึ้นเครื่องบินได้นะนี่เพราะมันไม่ถึง100
พกได้ขึ้นเครื่องได้
อันนี้ขึ้นเครื่องบินได้ไม่ถึง100 ml สามารถขึ้นเครื่องบินลัดฟ้าได้ติดกี่ชั่วโมงติดประมาณ10 ชั่วโมง8 ถึง 10 ชั่วโมงแล้วแต่กลิ่นตัว แล้วแต่คุณไปลุย